และนี่คือสุดยอดเทคโนโลยีที่เปลี่ยนน้ำธรรมดา ให้กลายเป็นอาวุธตัดทุกสรรพสิ่ง บอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่น้ำ แต่มันคือมีดคัตเตอร์ความเร็วเสียงที่ตัดได้แม้แต่โลหะที่แกร่งที่สุดในโลก เพราะนี่คือ Waterjet Cutting เทคโนโลยีสุดล้ำที่เปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นเลเซอร์ความเร็วเสียง ก่อนเข้าเรื่องขอสปอยนิดครับ เทคโนโลยีนี้ใช้ตัดได้หมดทุกอย่าง ตั้งแต่กระจก หิน โลหะ ยันไทเทเนียม แถมยังตัดได้แม่นระดับมิลลิเมตร แบบที่ศัลยแพทย์ยังต้องยอมแพ้ Waterjet Cutting คือการใช้แรงดันน้ำสูงมาก สูงถึง 60,000 psi แต่น้ำเปล่าอย่างเดียวอาจยังไม่พอ จึงมีการผสมเม็ดทรายละเอียดที่ชื่อว่าการเน็ตเข้าไปด้วย ผลลัพธ์ก็คือสายน้ำที่คมกริบเหมือนเลเซอร์ ตัดได้แม้แต่แผ่นเหล็กหนาๆแบบไม่ทิ้งรอยไหม้ ไม่เบี้ยวและไม่มีฝุ่นโลหะลอยกระจาย เคยมีการทดสอบ Waterjet สามารถตัดไทเทเนียมได้แบบเนียนกริบ ทั้งที่มันคือโลหะที่แข็งแกร่ง ระดับใช้สร้างยานอวกาศและเกราะรถถัง และที่โหดสุดๆ คือใช้ตัดวัสดุระดับทังสเตนคาร์ไบด์ซึ่งเป็นโลหะที่แข็งเกือบเท่ากับเพชร และปกติใช้ทำหัวเจาะน้ำมันหรืออาวุธสงคราม นอกจากนี้บางงานละเอียดระดับไมครอน waterjet ยังถูกใช้ในการตัดชิ้นส่วนหัวใจเทียมอีกด้วย แบบนี้เรียกน้ำเปล่าไม่ได้แล้วครับ ต้องเรียกว่าน้ำมหาประลัย